จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจให้คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับแต่ผมดูจากสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะผมก็รู้สึกว่าเออยังไงก็ต้องได้รีวิวอยู่แล้วว่ะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะคลิปนี้เนี่ยผมจะมาไขข้อข้องใจเอ่อเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ฮะก็คือ Blue Period นะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยคนที่ไม่ได้สนใจศิลปะ หรือว่าคนไม่ได้เรียนศิลปะ สามารถที่จะอ่านเรื่องนี้สนุกหรือว่ารู้เรื่องหรือไม่นะครับแล้วแท้จริงแล้วเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้คนที่ชอบศิลปะหรือว่าคนที่สนใจในด้านศิลปะเนี่ยเขาจะชอบการ์ตูนเรื่องนี้จริงหรือเปล่านะครับผมก็จะมาอธิบายในสองมุมมองเนาะแล้วก็บวกกับรีวิวไปด้วยนะครับจะได้เป็นแนวทางให้กับหลายๆคนนะครับผมก็ขอ recap เกี่ยวกับ Blue Period สักนิดนึงนะครับก่อนที่จะพูดถึงประเด็นต่อไปนะครับก็คือการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเป็นการ์ตูนที่ตอนที่เริ่มแรกออกมานะครับบอกเลยว่ามันเป็นการ์ตูนที่เป็นกระแสมากนะครับซึ่งมันเป็นกระแสในบ้านเราได้ยังไงผมเองก็ไม่ทราบได้เหมือนกันคือมันน่าจะเป็นกระแสเพราะว่ามีคนปั่นนั่นแหละนะครับเพราะว่าในตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ผมเนี่ยเข้ากลุ่มหนังสือใหม่ๆนะครับก็เลยได้รู้ดราม่าตรงนี้ได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีคนปั่นราคาแล้วมันปั่นกระแสแล้วคนแห่ไปซื้อกันได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันทั้งๆที่หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแต่เห็นคนอื่นเขาซื้อก็เลยซื้อตามนะครับจนมันแบบว่าขายจนแบบว่าหาซื้อได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังหาซื้อได้ยากอยู่ แต่การมาของ wholesale ของ luckpim นะครับก็ทำให้การซื้อการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยในราคาปกง่ายมากขึ้นนะครับซึ่งหลายๆร้านเนี่ยก็เปิด wholesale กันไปที่เรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะครับส่วนคนที่พลาดไม่ได้สั่งการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมเองก็คิดว่าเขาน่าจะเปิดรอบหน้าอยู่นะก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่ารอบนี้เนี่ยรอบ wholesale รอบนี้เนี่ยเขาจะเอ่อผลตอบรับดีหรือเปล่านะครับถ้าผลตอบรับดีนะครับผม wholesale ในครั้งหน้ามีแน่นอนครับและอาจจะไม่ใช่เรื่องเดิมก็ได้อาจจะเป็นเรื่องใหม่ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็รอดูข่าวสารกันไปนะครับส่วนที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าผมเคยขาย Blue Period ไปแล้วใช่ไหมครับผมเคยบอกไปแล้วไอ้สามเล่มนี้มาได้ยังไงคือวันนั้นก็ท่อง Shopee ตามปกติครับแล้วก็ไปเจอ Blue Period นะครับราคาแพ็คชุดประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนี่แหละนะครับประมาณนี้ทำจะไม่ได้น่าจะราคานี้แหละนะครับผมเห็นผมก็กดซื้อเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นราคาเกินปกก็จริงแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมจ่ายไว้อยู่นะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าจะรอ wholesale มันก็นานไปนะครับผมก็เลยซื้อจาก Shopee เลยนะครับแล้วพอของมาถึงเนี่ยประมาณวันต่อมาผมก็อ่านนะครับพออ่านเสร็จเนี่ยนะครับก็มาพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับเนี่ยจะสังเกตว่าเล่มสามเนี่ยปกมันยังเพเยออยู่เลยนะก็คือเพิ่งอ่านเสร็จก็มาอัดคลิปเลยนะครับโอเคพูดยาวไปแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับการ์ตูน Blue Period นะครับผมก่อนที่จะพูดถึงรีวิวเนี่ยผมก็ต้องขอพูดถึงสองมุมมองก่อนนะครับก็คือมุมมองของคนที่ไม่ได้สนใจศิลปะไม่ได้เรียนศิลปะกับมุมมองของคนที่ชอบศิลปะหรือว่าเรียนศิลปะนะครับว่าเขามีมุมมองยังไงต่อการ์ตูนเรื่องนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามุมมองที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยเป็นมุมมองจากผมคนเดียวนะคือเป็นมุมมองที่เป็นคนธรรมดานะครับไม่ได้สนใจศิลปะกับเป็นมุมมองของคนที่สนใจในศิลปะนะครับก็คือผมเนี่ยอ่านเล่มแรกแล้วมันคลิกกับผมมากทำให้ผมเนี่ยสนใจในศิลปะขึ้นมาเลยจึงทำให้ผมเนี่ยมีสองมุมมองแล้วนะครับตอนนี้ผมเลยสามารถที่จะอธิบายได้สองมุมมองนั่นเองนะครับมุมมองแรกนะครับก็คือมุมมองคนธรรมดาทั่วไปนะครับที่แบบว่าไม่ได้สนใจในด้านศิลปะแล้วก็ไม่ได้เรียนศิลปะจริงจังอะไรขนาดนั้นหากถามว่ามาอ่านเรื่องนี้แล้วคุณจะรู้สึกอินรู้สึกสนุกกับเรื่องไหมนะครับคือผมจะให้คุณรู้สึกอย่างนี้เลยก็คือถ้ามาอ่านเรื่องนี้โดยที่หวังคาดหวังว่ามันจะสนุกนะครับผมแบบว่าทำให้คุณเนี่ยแบบลุ้นตาม มีหักมุม หรือว่าทำให้คุณแบบว่าอินกับเนื้อเรื่องได้เนี่ย อย่างแรกที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือคุณต้องเปิดใจก่อนนะครับทำสมองให้โล่งๆแล้วก็อ่านเรื่องนี้นะครับ คือคำว่าถอดสมองอ่านหรือว่าทำใจให้โล่งๆอะไรเงี้ย ปกติแล้วเนี่ยผมจะใช้คำนี้กับพวกการ์ตูนแก๊กการ์ตูนกาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบว่ามันหาสาระแก่นสารไม่ได้ แล้วเราถอดสมองเอ่อทำใจให้โล่งๆอ่านเนี่ยเราจะสนุกไปกับมันได้ แต่ในกรณีของ Blue Period นะครับที่ผมบอกว่าเอ่อทำใจให้โล่งๆหรือว่าถอดสมองอ่านเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้มันจะไม่มีแก่นสารนะครับเพียงแต่ว่าในเล่มแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีการปูพื้นฐานเกี่ยวกับตัวละครนะครับเกี่ยวกับเรื่องสี เรื่องการวาดภาพเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับที่แบบว่าถ้ามองมุมนึงเนี่ยมันจะดูเป็นวิชาการอยู่นิดนึงนะครับมันจะดูเป็นวิชาการอยู่ประมาณนึงแต่มันไม่ได้ทำให้เราปวดสมองหรอกแต่ที่ผมพูดอย่างเงี้ยก็คือ ถ้าเป็นคนธรรมดามาอ่านเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหกูมาอ่านการ์ตูนเพื่อเอาสนุกแต่ทำไมก็ต้องมาเจอวิชาการในหนังสือการ์ตูนด้วยว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจแล้วคุณอ่านเนี่ยคุณจะได้ความรู้ไปนะครับผมบวกกับตัวละครในเรื่องนี้นะครับที่เขาก็ปูมาค่อนข้างดีนะคือผมอ่านไปเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครตัวไหนน่ารำคาญหรือว่าเออไม่ต้องมีบทก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตัวละครมันมีความสำคัญทุกตัวนะครับเพราะว่าบทพระเอกเนี่ยค่อนข้างเด่นมากนะครับผมผมไม่ได้รู้สึกรำคาญพระเอกหรือว่ารู้สึกว่าพระเอกมันเก่งจ๋าอะไรเงี้ยพระเอกก็เหมือนกับคนธรรมดานี่แหละแต่ว่าเออในแวดวงของศิลปะเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้นะครับในมุมมองคนธรรมดาและพอพระเอกเข้าไปได้สัมผัสในโลกแบบนั้นเนี่ยพระเอกก็เจอเอ่ออะไรต่างๆมากมายนะครับที่เป็นแบบว่าคนธรรมดามองโดยเผินๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะแต่พอเราได้รู้จักศิลปะมากขึ้นไปพร้อมๆกับพระเอกได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพระเอกเนี่ยเราจะเห็นโลกที่มันกว้างขึ้นนะครับเกี่ยวกับศิลปะมันเลยทำให้ผมเนี่ยเอ่อจากคนธรรมดานะครับที่ไม่ได้สนใจในด้านศิลปะเนี่ยมาอ่านเรื่องนี้แล้วผมคลิกเลยผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่งน่าติดตามว่ะรู้สึกว่าเฮ้ยคิดไม่ผิดจริงๆที่ซื้อการ์ตูนเรื่องนี้มาอ่านเพราะว่าจากมุมมองคนธรรมดาที่ไม่ได้สนใจศิลปะเลยนะครับอย่างผมเนี่ยพอมาอ่านเรื่องนี้แล้วผมกลับรู้สึกว่าโอ้โหนี่คือการ์ตูนที่กูควรเก็บเล่มต่อไปเล่มสี่ออกเมื่อไหร่คือเก็บทันทีนะฮะส่วนเล่มที่สองกับเล่มที่สามนะครับมันก็จะลดความเป็นวิชาการลงบ้างแล้วนะครับอาจจะมีอยู่นะครับผมแต่ว่าวิธีการเล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนักเท่าเล่มแรกนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเล่มแรกเนี่ยคือมันหนากว่าเล่มสองกับเล่มสามมากนะครับถ้าเปรียบเทียบกันชัดๆนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู นี่ครับจะสังเกตได้ว่าเล่มหนึ่งเนี่ยหนากว่าเล่มสองกับเล่มสามมากนะครับเล่มสามนี่ก็จะหนากว่าเล่มสองมันอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยเหมือนเป็นการปูพื้นฐานให้กับเรานะครับอย่างที่บอกไปปูพื้นฐานให้เรารู้ว่าศิลปะคืออะไรในเรื่องนี้เนี่ยศิลปะสำหรับพวกเขาแล้วมันคืออะไรนะครับเขาก็จะนิยามออกมาแล้วการนิยามของศิลปะในเรื่องนี้มันไม่ได้เข้าใจยากอะไรขนาดนั้นนะครับคือมีบางคนเนี่ยบอกว่ามันเข้าใจยากอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมคิดว่าเขาก็อาจจะอ่านไปด้วยความคาดหวังบางอย่างจากเรื่องนี้นะครับแต่ผมเนี่ยอ่านไปโดยไม่ได้คาดหวังไงพอไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรขนาดนั้นเนี่ยพอมาอ่านปุ๊บเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเรารับกับสิ่งที่มันนำเสนอมาอย่างเต็มที่นะครับพอเรารับตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าอินไปกับเนื้อเรื่องนะครับและอย่างนึงคือ character ตัวละครในเรื่องนี้มันทำออกมาดีนะคือผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องแนวแบบว่าไล่ตามความฝันแล้วรู้สึกอินอย่างนี้มานานแล้วนะครับคือปกติแล้วถ้าเป็นแนวนี้เนี่ยมันจะอยู่กับพวกแนวกีฬาเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมอย่างเออแนวกีฬาที่แบบว่าแบบให้ตัวเอกเนี่ยฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทำตามความฝันนะครับที่แบบว่าจะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึก เติบโตไปกับตัวละครอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็น feel แบบนั้น แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับผมกลับรู้สึกว้าวที่ว่าไม่น่าเชื่อว่าความรู้สึกที่เอ่อจะอินกับตัวละครและเติบโตไปพร้อมกับตัวละคร มันจะมาเกิดกับเรื่องนี้ได้ที่เป็นการวาดภาพนะครับคือผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางอย่างที่เราจินตนาการไม่ถึงหรือว่าที่เราคิดไม่ถึงเนี่ยพอเราได้มาอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มันทำให้เราคิดตามได้และเราเห็นภาพมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะและอย่างที่ผมชอบก็คือพระเอกเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวละครที่เก่งจ๋านะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบว่ามันมันเหมือนเป็นตัวแทนของคนธรรมดาทั่วไปที่แบบว่าเอ้ยตอนแรกกูไม่ได้สนใจศิลปะว่ะแต่พอเราอ่านไปเนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งกับตัวละครตัวพระเอกนะครับอย่างไอ้ยางุนจิเนี่ยที่มันแบบว่าเออเข้าตัดสินใจเรียนศิลปะนะครับเพื่อที่จะสอบเข้าให้ได้มหาวิทยาลัยศิลปะที่ตัวเองใฝ่ฝันนะครับซึ่งพอเราได้เห็นเป้าหมายของตัวละครแบบนี้ได้เห็นความพยายามของตัวละครนะครับเราอ่านไปเล่มแรกเนี่ยมันก็เป็นการปูพื้นฐานใช่ไหมมันยังไม่ได้แบบว่าเข้มข้นอะไรขนาดนั้นแต่พอไปเล่มสองกับเล่มสามเนี่ยคือแม่งเริ่มสนุกแล้วนะครับผมผมรู้สึกผมรู้สึกได้เลยว่าพอเล่มสองกับเล่มสามเนี่ยแม่งเนื้อเรื่องแม่งเข้มข้นมากโดยเฉพาะเล่มสามเนี่ยที่แบบว่าพระเอกเนี่ยเจอโจทย์ที่ท้าทายมากขึ้น มันทำให้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ย ศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเรียนก็เรียนได้นะคือในมุมมองคนภายนอกมันอาจจะดูเป็นธรรมดาแบบว่าเอ้ยคุณก็แค่วาดรูปให้เก่งลงสีให้เป็นจัดองค์ประกอบให้ดีอะไรเงี้ยแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่มันมากกว่านั้นนะครับผมการที่เขาบอกว่าใช้ใจกับสิ่งที่รักหรือว่าสิ่งที่ชอบลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลงานที่ออกมาดูดีคำพูดง่ายนะแต่แม่งทำยากชิบหายพอผมอ่านเรื่องนี้ผมรู้สึกได้ถึงปัญหาตรงนั้นเลยก็คือตัวละครเนี่ยมันเจอปัญหาในเรื่องเราก็รู้สึกเลยว่าเออแม่งยากจริงว่ะการที่เราใส่ใจกับมันลงไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่อย่างนั้นอย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นๆด้วยนะครับในส่วนนี้ก็ขอไม่พูดถึงมากนะครับเดี๋ยวมันเป็นการ spoil ไปไปมาก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยก็เอาแต่พูดถึงรีวิวเป็นส่วนใหญ่เนาะนะครับผมตอนตอนแรกนี่คือพูดในมุมมองคนธรรมดาทั่วไปนะก็นั่นแหละครับก็คือสรุปเอาง่ายก็คือถ้าเป็นมุมมองของคนธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะรู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันห่างไกลตัวเองเกินไปนะครับศิลปะว่ะยี่อะไรเงี้ยมันแบบมันห่างไกลฉันนะฉันไม่ได้สนใจศิลปะขนาดนั้นนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมอ่ะก็อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจอ่านดูนะครับคือมันอาจจะไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นก็จริงแต่ว่าสิ่งที่มันนำเสนอเราเนี่ยให้กับเราได้รับรู้นะครับในแต่ละเล่มเนี่ยบอกเลยว่ามันทำให้เราอินได้ง่ายนะถ้าใครบอกว่าเรื่องนี้มันเข้าถึงยากเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการ์ตูนที่เหมาะสำหรับศิลปะอย่างนี้ใช่ไหมคือผมเข้าใจแหละเพราะว่าเล่มแรกมันมันมันติดปัญหาตรงที่ว่าเล่มแรกเนี่ยมันหนามากแล้วก็เนื้อหามันเยอะนะครับรวมไปถึงการปูเนื้อหาในเล่มแรกเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของวิชาการอะไรเงี้ยผมเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อ่านเล่มแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกยี้ก็ได้นะแบบว่าโอ้โหมันยัดมาขนาดนี้เลยวะ จริงๆแล้วในเล่มสองเล่มสามเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับมันลดในส่วนเล่มแรกไปนะครับทำให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้น คือถ้าเกิดว่าเราอ่านเล่มแรกรู้เรื่องเนี่ยเล่มสองกับเล่มสามไม่มีปัญหาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะในมุมมองคนธรรมดาผมจึงสามารถสรุปได้ว่าให้คุณเนี่ยเปิดใจอ่านมันนะครับถามว่าคิดไปกับมันได้ไหมคิดได้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าตอนผมอ่านเนี่ยผมก็ยังคิดตามเลยผมถึงได้อินนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็แล้วแต่ taste จริงๆนั่นแหละนะครับก็คือถ้าหากว่าคุณเปิดใจแล้วคุณยังไม่อินกับเล่มแรกบอกแล้วว่าเล่มสองกับเล่มสามเนี่ยคุณจะอินยากมากต่อให้เล่มสองกับเล่มสามเนี่ยมันจะอธิบายเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ตามนะครับสำหรับมุมมองของคนทั่วไปแต่ว่าคือถ้าหากว่าเล่มแรกคุณยังไม่อินเนี่ยผมบอกเลยว่า เล่มสองกับเล่มสามเนี่ยอย่าหวังไว้เลยว่าคุณจะอินกับมันได้นะครับ อันนี้ไม่ได้พูดประชดประชันนะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าเล่มสองกับเล่มสามเนี่ยอย่างที่บอกไป มันจะอธิบายง่ายมากขึ้น ถ้าหากว่าคุณ get feel เล่มแรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในมุมมองคนทั่วไปนั่นเองนะครับ ส่วนในมุมมองคนที่ชอบศิลปะหรือว่าสนใจศิลปะหรือว่าเรียนศิลปะอยู่แล้ว ถ้ามาอ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับ คือต้องแยกให้ถูกก่อนนะครับ ผมใช้คำว่าคนที่สนใจศิลปะนะ หมายถึงตัวผมเนี่ยนะครับ สนใจศิลปะ แต่ไม่ได้แบบว่าอยากเรียนศิลปะ หรือว่าเรียนศิลปะอยู่นั่นเองครับ ก็คือเป็นได้ทางคนที่เรียนศิลปะอยู่ และก็เป็นได้ทางคนที่ยังไม่ได้เรียนศิลปะอยู่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมุมมองสองมุมมองเนี่ยมันจึงมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนั่นเองนะครับ ผมจะอธิบายไปทีละอย่างแล้วกันเนาะ มุมมองอย่างแรกนะครับก็คือมุมมองคนที่เรียนศิลปะ ถ้ามาอ่านเรื่องนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงนะครับสำหรับผมนะ ถ้าเป็นในมุมมองผมเนี่ย คนที่เรียนศิลปะถ้ามาอ่านเรื่องนี้ การ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกับเป็นอาหารว่างเลยครับ จริงๆการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นอาหารว่างสำหรับเขามาก เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันแบบว่ามันเสิร์ฟให้กินเล่นอยู่แล้วสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับสำหรับคนที่เรียนศิลปะนะ ถ้าเขามาอ่านเรื่องนี้นะเขาจะรู้สึกว่าโอ้นี่มันการ์ตูนสำหรับฉันเลยนี่หว่า นี่มันเกิดมาเพื่อสำหรับฉันเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับ มันจะเป็น feel แบบนั้นเลยสำหรับคนที่เรียนศิลปะนะครับ เป็นเหมือนกับอาหารว่างนะครับ ของหวานของคาวอะไรเงี้ยนะครับที่แบบว่ากินเพื่อผ่อนคลายนะครับถ้ามาอ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันจะแบบว่าโอ้โหนี่มันแบบว่า for for me สำหรับฉันจริงๆนะครับประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นมุมมองคนที่สนใจศิลปะนะครับแต่ว่าไม่ได้เรียนศิลปะการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็เหมือนกับเอ่ออาหารเรารู้สึกว่าเอ้ยมองจากภาพแล้วเนี่ยแม่งน่าอร่อยว่ะเอออาหารจานนี้น่าจะอร่อยว่ะดูแล้วน่าจะเผ็ดแน่เลยอะไรเงี้ยนะครับผมก็เหมือนกับการดูปกการ์ตูนเรื่องนี้แหละฮะคนที่สนใจศิลปะก็คิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้แม่งน่าจะให้อะไรเราเยอะแน่เลยไม่ว่าจะเป็นความรู้ความบันเทิงนะครับผมหรือว่าความสนุกสนานของตัวละครนะครับที่ได้ผจญภัยไปกับการทดลองอะไรใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพการจัดองค์ประกอบการลงสีการใช้อุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับก็จะคิดว่ามันคงเป็นแบบนั้นใช่ไหมนะครับใช่แล้วครับคุณคิดถูกแล้วครับมุมมองคนที่สองเนี่ยบอกแล้วว่าคุณคิดถูกแล้วที่คุณมองการ์ตูนเรื่องนี้เป็นเหมือนกับอาหารที่แบบว่ามันต้องอร่อยแน่ๆนะครับผมถ้าคุณได้มาสัมผัสเองบอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆนะครับแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยที่ในตอนแรกเนี่ยเป็นมุมมองคนธรรมดานะที่แบบว่าฉันเองก็ไม่รู้สึกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันน่าจะสนุกนะแต่ว่าพออ่านเล่มแรกรู้สึกว่าคลิกกับตัวเองรู้สึกว่าตัวเองแบบถึงไม่ได้สนใจศิลปะแต่เราอินกับมันว่ะถามว่าเป็นจุดไหนที่ผมยังไม่รู้เรื่องไหมมีครับเรื่องของการใช้สีอะไรเงี้ยโดยเฉพาะในเล่มแรกเนี่ยบอกเลยว่าไอ้ความรู้เรื่องสีเรื่องอะไรที่อาจารย์พระเอกเนี่ยบอกเนี่ยผมผมสารภาพตามตรงเลยว่าผมอ่านแล้วผมเองก็ลืมเหมือนกันนะบางเรื่องบางประเด็นแต่ก็นั่นแหละครับผมมันไม่ค่อยสำคัญมากในเล่มที่สองเล่มที่สามเนี่ยมันอธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับพูดแล้วก็พูดอีกนะครับก็คือถ้าคุณ get feel เล่มแรกไปเนี่ยนะครับผมคุณจะเล่มสองกับเล่มสามได้สนุกขึ้นนะครับคือที่ผมบอกว่าคุณ get feel หรือว่าคุณเข้าใจความสนุกของเล่มแรกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องจำทุกอย่างในเล่มแรกนะแต่ผมหมายถึงคุณต้องอ่านแล้วคุณสนุกกับมันนะครับนี่คือ word สั้นๆเลยก็คือถ้าคุณอ่านเล่มแรกแล้วคุณสนุกกับมันไม่ว่าคุณจะสนุกเพราะว่าคุณได้ติดตามตัวละครหรือคุณสนุกเพราะว่าคุณได้ตื่นเต้นกับเรื่องสีเรื่องศิลปะที่มันนำเสนอไม่ว่าคุณจะสนุกเพราะหาเหวอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับเล่มหนึ่งคุณมาอ่านเล่มสองกับเล่มสามเนี่ยบอกเลยว่ามีแต่ความสุขครับจริงๆอันนี้นะครับไม่ได้อวยเวอร์แต่อย่างใด แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับมุมมองทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่อง Blue Period นะครับรวมไปถึงรีวิวส่วนตัวจากผมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าการอธิบายของผมนะครับมันยังทำให้คุณผู้ชมรู้สึกงงๆรู้สึกแปลกๆอยู่ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าอาจจะไม่ได้ไขข้อข้องใจอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงแล้วการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดในภาพรวมเลยนะมันก็คือการ์ตูนที่เอ่อถ้าคุณอ่านเอาตัวหนังสืออย่างเดียวมันสนุกไม่ได้หรอกคุณต้องรู้สึกไปกับมันนะครับผมรู้สึกไปกับตัวละครตัวละครรู้สึกสับสนเหรอสับสนไปกับมันรู้สึกดีใจเหรอรู้สึกดีใจไปกับมันนะครับผมอย่างตัวละครในเล่มแรกเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่สอบติดนะครับผมก็รู้สึกเอ้ยดีใจกับตัวละครด้วยว่ะเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันดำเนินในช่วงม.ปลายผมก็เลยรู้สึก nostalgia อย่างเหมือนกันรู้สึกรำลึกถึงความหลังนะที่แบบว่าตัวเองก็เคยดิ้นรนนะครับหาที่สอบหาที่แบบว่าสอบเข้าอะไรเงี้ยนะครับก็ดูวุ่นวายดีนะครับพอมาอ่านเล่มนี้แล้วก็รู้สึกว่ารำลึกถึงความหลังอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เรียนศิลปะก็ตามแต่ว่าด้วยรูปแบบที่มันนำเสนอเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกรำลึกถึงความหลังแล้วก็รู้สึกอืม อดีตฉันเองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้เราอินกับตัวละครได้ง่ายนะครับฉะนั้นนะก็เลยสามารถที่จะบอกได้ว่าคนที่เอ่ออยู่อยู่ม.ปลายนะครับผมที่กำลังหาที่เรียนอยู่หรือว่าหาที่สอบเข้าอยู่นะครับถ้าอ่านเรื่องนี้ด้วยเนี่ยก็น่าจะฟินได้ไม่ยากนะครับสำหรับเอ่อการที่จะสนุกไปกับเรื่องราวของ Blue Period นะครับประมาณนี้เนาะก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าอธิบายไม่ถูกใจหรือว่ายังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าตอนที่ผมอ่านเรื่องนี้จบเนี่ยอ่านสามเล่มนี้จบบอกแล้วว่าความคิดของผมเนี่ยมันมันมัน mind blow มากมันไปไกลมากมันมันเปิดมากคุณมันจะอธิบายไงดีว่าคือจนถึงตอนนี้ผมก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าทำไมผมถึงชอบการ์ตูนเรื่องนี้ทั้งที่ผมเองก็ไม่ได้สนใจศิลปะถึงแม้ว่าอ่านสามเล่มจบแล้วเนี่ยผมจะสนใจขึ้นมานิดนึงก็ตามแต่ว่าอะไรวะที่ทำให้เราติดตามยังติดตามอยู่ความพยายามของพระเอกหรือเปล่าหรือว่าเป้าหมายของพระเอกหรือเปล่าผมเองก็ยังบอกไม่ถูกนะครับคือต้องบอกแล้วว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันไม่ได้พิเศษเฉพาะเอ่อเรื่องของศิลปะหรือว่าเรื่องของความพยายามของพระเอกอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องของมนต์เสน่ห์บางอย่างที่มันดึงดูดเราให้เราอ่านเข้าใจปะคือการ์ตูนแต่เรื่องนะครับมันก็จะมีมนต์เสน่ห์ให้เราอ่านอยู่แล้วนะครับผมอย่างเช่นโจโจ้อย่างเงี้ยโจโจ้เองเนี่ยก็มีมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดคนอ่านนะไม่ว่าจะเป็นเอ่อท่า pose หรือว่าเอกลักษณ์การใช้สีการจัดองค์ประกอบต่างๆนะครับที่อาจารย์ฮิริโกะอารากิเป็นคนเขียนมานะครับก็จะทำให้เราอินกับโจโจ้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอนิเมะหรือว่ามังงะเองก็ตามนะครับอย่าง Blue Period เองก็เช่นกันนะครับที่อาจารย์ซึบาสะยามากุชิที่เป็นคนแต่งเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าในเรื่องพล็อตเรื่องนี้มันธรรมดานะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์นำเสนอมาเนี่ยอาจารย์ต้องการทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยศิลปะมันเจ๋งนะเว้ยมันไม่ใช่แค่การวาดภาพอย่างเดียวมันคือการทุ่มเทอะไรบางอย่างลงไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเชี่ยนี่แม่งของจริงว่ะนี่แม่งแบบโอ้โหสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยมึงโคตรเก่งเลยอะไรเงี้ยมันจะเป็น feel แบบนั้นเลยอ่ะคือพูดอย่างเงี้ยคุณไม่เห็นภาพหรอกคุณต้องซื้อมาอ่านเองนะครับผมบอกเลยว่าใครที่แบบว่าพลาดรอบ wholesale นี่คือพลาดเลยจริงๆนะครับแต่ถ้าใครที่สั่งซื้อรอบ wholesale มาก็ยินดีด้วยนะครับคุณจะได้สัมผัสในสิ่งที่ผมอยากจะสื่อแล้วนะครับแต่ว่าแต่ถ้าหากว่าคุณอ่านแล้วคุณยังไม่ได้เข้าใจหรือว่ารู้สึกแบบเดียวกับผมเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าคุณได้ลองของแปลกแล้วกันนะครับผมสำหรับเอ่อเรื่อง Blue Period เนาะโอเคพูดมายาวแล้วไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ